เรื่องของเวรของกรรมนี่ คลิปที่เราก็เคยทำไว้ มันเป็นเรื่องของนักการเมืองที่ชอบ ใช้ความคิดเอาเปรียบคนอื่นใช้ความคิด เอ่อเอา แสวงหาผลประโยชน์เอามาเสพสุขของตัวเองอะ ผลสุดท้ายเขาก็เป็น อัลไซเมอร์ไปเลยนะ วางจิตไม่ถูกนะ ใช้ความคิดในทางที่ไม่ถูกนะ ตีกันไปหมดในความคิดของเขานะในสมองของเขานะจับต้นชนปลายอะไรไม่ได้นะ คนเราถ้าโกหกกันถ้าโกคิดจะโกหกใครนะครับ มันจะ มันจะสับสนไปหมดนะครับ จำความที่แล้วไม่ได้จำเหตุการณ์ตอนนั้นไม่ได้ พูดตอนนั้นกับตอนนี้ไปคนละทางกันนะมันจะเป็นอย่างนั้นแหละถ้าคิดจะโกหกใครนะ ก็ ก็ลองสังเกตดูเวลาเราก็ทุกคนคิดทุกคนก็เคยโกหกอยู่นั่นแหละ ก็ลองสังเกตจังหวะจังหวะนั้นดู ว่าความคิดของเองเป็นยังไงนั่นแหละเป็นยังไงถ้าทำไปเรื่อยมันจะสับสนมันจะตีกันไปหมดนะ นั่นแหละเป็นเป็นผลของ ของ การโกหกคน อันนี้ก็เหมือนกันแต่อันนี้คนละกรณีกัน มันเป็นเรื่องของไอ้พันธุ์ ก็เป็นคนละกรณีกันนะแต่อันนี้มัน มันเอาเปรียบคนอื่นนะครับมันมันเป็นทำงาน ทำงานใช้แรงแต่ว่า ชอบกินแรงคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นถามใครถามญาติถาม ครอบครัวของมันเมียของมันก็มีนะ ถามพี่น้องของมันก็เหมือนกัน เอื้อมละอากับนิสัยของมันนะ เคยร่วมงานกับมันทีหนึ่งก็ โอ้มัน อย่าให้เจอเลยคนอย่างนี้ เพื่อนๆเขาคงคงเคยเจออยู่นะคนเอาเปรียบคนอื่นนะ เวลาทำงานไปมันมัน มันเสียเวลาเราเนี่ย เราน่าจะยังไงล่ะคือ คือไม่มีเขาก็ได้นะพูดง่ายๆ แต่เวลาแบ่งเงินก็ยังแบ่งเท่ากันอยู่นะ แต่ว่าร่วมงานกันแล้วมันจะ งานมันจะไม่เดินงานมันจะ เอ่อไม่ไปไหนมาไหนนะ รอ คิดถึงว่าจะมีให้เอ่อคือมันเป็นลักษณะงานที่ว่า ต้องช่วยกันนะแต่ว่าเขาก็ไม่มาช่วยนะ ก็เป็นอันว่า เราก็จำต้องทำทำทำ ทำแบบว่าไม่คิดคิดถึงเขาเลยนะ ว่าตอนแบ่งเงินก็ต้องแบ่งแบ่งให้เขาด้วยนะเพราะว่า เขาอยู่ทีมเดียวกันนะ แต่ตอนทำงานนะไม่ไม่คิดไม่คิดไม่ไม่คิดเผื่อว่าเขาจะมาทำร่วมด้วยหรอกนั่นแหละเป็นอย่างนั้นแหละ มันจะ คือทวงความเจริญคนอื่นนะพูดง่ายๆ เป็น คือทวงความเจริญนะ ภาษาอะไรภาษาเอ่อ ชักใบให้เรือเสียยังไงเอาเท้าลาน้ำอะไรประมาณนั้นแหละ ไม่ทำแล้วยัง ทำงานให้เสียเวลาเฉยๆนะนั่นแหละเป็นอย่างนั้นแหละนิสัยของไอ้พัด ก็ทำงานกับมันตอนนั้น ก็ ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่อยากจะเจอคนอย่างนี้อีกเลย ถามญาติของมันก็เหมือนกัน ถาม พี่น้องของมันก็เหมือนกันถามพี่ชายของมันก็เหมือนมันก็บอกว่า สมัยเป็นเด็กก็เหมือนกันไอ้นี่ เอ่อเคยอยู่ด้วยกันสมัยเป็นเด็กนะพ่อแม่มอบหมายงานให้ทำ ตอนนั้นก็เป็นเด็กอยู่ด้วยกัน ให้ทำสิ่งนี้นะให้กวาดบ้านให้ทำความสะอาดบ้านให้เอ่อหุงข้าวตักน้ำอะไรประมาณนี้ สมัยเป็นเด็กนะ มันก็กินแรงพี่ชายกินแรง พี่ ไม่ทำไม่ออกแรง แต่ว่าตอนกินข้าวกินเปลี่ยนอยู่ กับแฟนก็เหมือนกัน กับแฟนก็ มันก็ไม่ค่อยทำค่อยอะไรหรอกทำงานแต่ว่ามันก็ดีคือมันไม่เจ้าชู้ไม่กินเหล้าอะไร แต่ว่าข้อเสียของมันที่นิสัยแย่ที่สุดก็คือว่ามัน มันกินแรงคนอื่น ชอบกินแรง ไม่ว่าเป็นแฟนตัวเองก็เหมือนกัน จะทำงานก็ไม่อยากทำจะอะไร งานที่ออกแรงนะไม่อยากจะทำเลยนะ หลังจากนั้นก็ไม่ได้เจอหรอกคนแบบนี้มัน เจอไปก็ไม่มีประโยชน์ ร่วมงานไปก็เสียเวลา ทีนี้มีอยู่วันหนึ่งเวลาผ่านไปก็ พ่อมันตายครับ พวกญาติพี่น้องก็ จำเป็นต้องไปหามันนะคนรู้จักกัน ก็ไป พอไปไปเห็นมัน มันเป็นง่อยไปแล้วครับ เวลาผ่านไปนะ คือเลี้ยวแรงแขนขานะไม่มีแรงจะกินข้าวนะ ทั้งที่ก็มีแขนมีขาปกติดีๆอยู่นะ แต่ว่าไม่มีแรงแม้กระทั่งจะ อย่างแขนก็เหมือนกัน ไม่มีแรงจะ ยกข้าวกินน่ะ ขาก็มีแต่ว่าไม่มีแรงเดินไปไหนไม่ไหนไม่ได้นะ แต่ว่าก็ยังกินข้าวได้อยู่ ก็ เป็นภาระให้กับ หลาน มันก็ไม่มีลูก มาอยู่กับพี่ชาย เป็นภาระให้กับ หลานลูกของพี่ชายต้องป้อนข้าวป้อนน้ำ ก็เอื่อมละอาแฟนแฟนนี่ทิ้งไปเลยแฟนนี่เขาเห็นว่าไม่มีแรงไม่มีทำงานอะไรทำการอะไรไม่ได้เนี่ย เขาก็ไม่อยู่ด้วยหรอก เขาก็ทิ้ง พ่อแม่ก็เสีย ต้องมาอยู่กับพี่ชายเป็นภาระให้กับหลาน คอยป้อนข้าวป้อนน้ำ แต่ก็ยังกินข้าวได้อยู่นะ กินข้าวได้ระบบย่อยอาหารต่างๆเนี่ยก็ยัง ก็ยังดีๆอยู่ แต่ว่าไม่มีแรงกินเองนะ เดินไปไหนก็ต้องนั่งอยู่รถวีลแชร์นะ จะเดินก็เดินไม่ได้นะแขนขาก็ปกติดี ก็ มันก็ ถือว่ามันเป็นโรคเวรโรคกรรมไหมล่ะคนเรา คนเราหมายความว่าถ้าจะพิจารณาจริงๆเนาะ ถ้าเราใช้อวัยวะส่วนไหนมากๆนะอวัยวะส่วนนั้นมันจะแข็งแรงกว่าส่วนอื่น หมายถึงเวลาคนคนเวลา คนเวลาปกตินะครับ เวลา ทำอะไรสักอย่างนึงเนี่ย คนเรามีความสามารถไม่เท่ากันนะ บางคนอาจจะทำงาน ใช้สมองเก่งกว่าคนอื่นบางคนอาจจะทำงานใช้แรงเก่งกว่าคนอื่นบางคนอาจจะทำงานยังไงล่ะ ใช้สายตาดีกว่าคนอื่นเนี่ยนั่นแหละเป็นอย่างนั้นแหละ หมายถึงว่าถ้าคนเรา ฝึก ใช้อวัยวะส่วนไหนบ่อยๆนะ อวัยวะส่วนนั้นมันจะดีกว่าคนอื่นนะ แขนของเราก็เหมือนกันแขนขาของเราเหมือนกันถ้าสมมติว่าเรา แขนซ้ายแขนขวาของเราเนี่ยถ้าสมมติว่าเราใช้แขน ข้างขวา บ่อยกว่าข้างซ้ายเนี่ย นั่นแหละก็เป็นคนถนัดขวาไปเลยจะทำงานอะไรก็ ข้างขวาก็จะเป็นข้างที่ แข็งแรงกว่าข้างซ้ายอ่ะเป็นอาจจะโตกว่าข้างซ้ายด้วยซ้ำน่ะ ขาก็เหมือนกัน ขาถ้าเราเราใช้ขาข้างไหนบ่อยนะ ข้างนั้นก็จะ มีแรงมี ดีกว่าข้างข้างอีกข้างหนึ่งนะ อย่างผู้ป่วยติดเตียงก็เหมือนกันนะ ผู้ป่วยที่เดินไปไหนมาไหนไม่ได้นะ ขาจะลีบไปเลยนะครับ ถ้าลองสังเกตดูดีๆอันนี้มันเป็นเรื่องของ ของเวรของกรรมมาแหละ ที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ ถ้าเราหว่านพืชเช่นไรมันก็จะพืชเช่นนั้นก็จะออกมา หว่านต้นมะม่วงเอาต้นมะม่วงเอาเม็ดมะม่วง ฝังดินแล้วรดน้ำไว้ ผลออกมาก็จะเป็นต้นมะม่วงเอาลำไย ฝังดิน รดน้ำผลออกมาก็จะเป็นลำไย